สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
คนมีองค์ วันนี้เสนอตอน
ร่างทรงที่ไม่ชอบวิชาการ จะอยู่ลำบาก
ค่ะ
นะ ถามว่าทำไมร่างทรงที่ไม่ชอบวิชาการมันมีไหมมีนะ แล้ววิชาการเหล่านี้คือวิชาการจริงที่ถูกจดบันทึกจารึกแล้วเรียนในโรงเรียนโหร นะ
มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนมีองค์เนี่ย จะไปเอาวิชาการอย่างเช่น โหราศาสตร์ หรือวิชาการนวดแผนโบราณ หรือว่าจะเป็นวิชาปรุงยาสมุนไพรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ที่เป็นวิชาของคนมีองค์ที่จะเอาไปช่วยเหลือคนเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถก่อนก็คือต้องศึกษาจากวิชาการให้แน่นมีภูมิรู้ก่อน ถ้าคุณมีภูมิรู้แล้วเนี่ย มีประสบการณ์ มีวิชาการ มีความเขาเรียกอะไรอะ สิ่งที่จะไปช่วยเหลือคนได้อะโดยลักษณะเป็นมืออาชีพอะ
เขาเรียกว่ามีฐานวิชาแน่นเอาแค่นี้แหละก็คือว่าฝึกฝนตัวเองจนมันเหมือนกับว่า มันมีตัววิชาการแน่นแล้วอ่ะมันถึงจะเอาไปใช้ได้ตรงบางคนอ่ะวิชาการยังไม่ทันแน่นเลยจะเอาแต่อิทธิฤทธิอิทธิเดชเอาแต่องค์เทพอย่างเดียวโดยที่ว่าเราไม่มีวิชาการที่สามารถอธิบายรายละเอียดได้อย่างเช่นว่าขึ้นว่า นะโมพุทธายะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ก็แปลว่าพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่รู้จุดเนี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ไปไม่รอดอยู่วันยังค่ำอ่ะนะผมพยายามบอกร่างทรงองค์เทพส่วนใหญ่ว่า เราทุกคนเนี่ยต้องฝึกฝนทางวิชาการของตัวเองถามว่าทำไมต้องฝึกฝน เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกฝนแล้วใครจะฝึกฝนให้เราได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าเราจะเด่นขึ้นมาโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยที่เกี่ยวกับวิชาการโดยตรง นะ
คือบางคนฟังแล้วอาจจะเบื่อโอ้วิชาการน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องจริงค่ะ คุณต้องรู้ก่อนที่จะมีความรู้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ โหลดไม่ได้เลย ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อันนี้สคริปต์นี้
สัมปติชามิ โอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิ ทุรคาการีปิยังมะมะโอมสุรสวตีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ โอม รัสมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอม นะอ่ะนี่ก็อัญเชิญพระแม่แล้ว คือหลายๆคนเนี่ย ไม่ชอบวิชาการเราเข้าใจนะไอ้เรื่องไม่ชอบวิชาการเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณจะปฏิเสธวิชาการโดยที่ว่าวิชาการเนี่ยเป็นหลักจริงและเป็นหลักที่เรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ตัดสินคือเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่จะต้องเอามาใช้จริงในการดูคน
เอางี้เรียกว่าความรู้ดีกว่า
อืมอืม
ถ้าวิชาการเนี่ยมันอาจจะดูแล้ว น่าเบื่อไปเราบอกความรู้ดีกว่าเหมือนกับว่าความรู้เนี่ยมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่รับแสนมีความรู้ก็เหมือนมี
อืมอืม อืม
เป็นเสือติดปีกอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ก็ ความรู้ในเรื่องไพ่ยิปซีความรู้ในเรื่องเลขเจ็ดตัวความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์ไทยความรู้ในเรื่องลายมือความรู้ในเรื่องโหเฮง ความรู้ในเรื่องการนวดจับเส้น นวดตอกเส้น หรือว่าจะฝังเข็มหรือว่าปรุงยาสมุนไพรอะไรอย่างนี้นะคะ มีศาสตร์อะไรอีกบ้างอาจารย์ท็อป
ก็มีหลายอีกหลายศาสตร์เช่นศาสตร์พิธีกรรมศาสตร์ พับบายสีหรือศาสตร์ต่างๆที่จะต้องเอาไปใช้เป็นอาชีพในที่เนี้ยหรือว่าการปรุงยาแผนโบราณนะ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่ง มันจำเป็นมากคือถามว่าเอามาเพื่ออะไรเอามาเพื่อปรับกลไกของมนุษย์นะเพื่อปรับพลังหยินหยางที่อยู่ในตัวเรา
เอาไปช่วยคนทั้งนั้นล่ะค่ะนะ
นะการอย่างเช่นศาสตร์ความรู้การแต่งขันครูอย่างเงี้ยหรือการประกอบพิธีขันครูเนี่ยมันจะมีอยู่ในแค่เพียงคนไม่กี่กลุ่มแล้วถามว่า
ค่ะ
คนน่ะที่ไม่เอาวิชาพวกเนี้ยแล้วอยากจะให้คนอื่นเขานับถือเราเป็นไปไม่ได้ครับผมพูดตรงๆนะ มันเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่เอาวิชาการมาเป็นร่างทรงก็จริงแต่ถ้าไม่เอาวิชาการเหล่านี้สุดท้ายมันก็เหมือนไม่มีที่ยืนผมเห็นมาเยอะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะไม่ว่าคุณจะมีครูเก่งแค่ไหนเนี่ย นะคะแต่ถ้าคุณนะไม่ขวนขวายหาความรู้ความสามารถนะ
อืม
และอาจารย์ไม่แนะนำเรื่องความรู้เนี่ย
อืม
แล้วจะเอาแต่อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชจะเอาแต่อะไรนะเขาเรียก
เอาแต่แสดงอิทธิฤทธิ์ไล่ลำตามงานพิธีกรรมนะมันไม่มีประโยชน์อ่ะเพราะสุดท้ายคุณไปยืนเต้นตามงานพิธีกรรมคุณได้ช่วยคนป่ะไม่ได้ช่วยเลยคุณไป
แล้วเงินได้ไหม
ก็ไม่ได้
แล้วค่าตัดชุดแพงไหม
แพง
เออเดี๋ยวนี้สมัยนี้ร่างทรงตัดชุดแพงๆไปโอ้โหสวยบางทีใส่สวยกว่าเทวดาอีกนะบางคน
อืมอืมอืม
เนี่ยไปแบบว่าไล่ลำอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยก็เหนื่อยค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าชุดแล้วคือได้ชื่อเสียงไหมได้ช่วยเหลือคนไหม
มันไม่ได้ชื่อเสียงแต่มันได้ชื่อเสียง
มีใครมา ได้บารมีอะไรไหม
แต่ถามว่าได้บารมีไหม
อืม
มันได้ความสุขทางใจแต่ว่าเรื่องการเงินการทองมันไม่ใช่ถ้าวิชาการจริงๆก็คือว่าถ้าคุณปรุงยาหรือคุณทำไอ้นี่บางคนมาโชว์กับผมว่าเสกน้ำมนต์มา30 ปีผมก็บอกไอ้ผมก็ทำเป็นนะผมก็เฉยนะผมก็คุณบอกคุณเสกน้ำมนต์ได้ผมก็เสกได้เหมือนกับคุณเนี่ยแหละแต่ว่าไอ้วิชาการที่มันหลากหลาย
เออแล้วอาจารย์ท็อปเนี่ยเสกน้ำมนต์ได้อาจารย์ท็อปดูดวงได้
อืม
อาจารย์ท็อปทำพิธีกรรมได้
ลงทรงได้อะไรได้อืม
ลงทรงได้อะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยแต่เขา สวดอะไรนะคาถาทำน้ำมนต์ได้
เอออย่างเดียว
30 ปีอย่างเดียวโดดๆไม่แน่นะอาจารย์ท็อปยังทำน้ำมนต์ได้ดีกว่าคุณอีก
โดดๆเลยนะ อย่างเรียนไพ่ยิปซีมาเนี่ย
อืม แล้วอาจารย์ท็อปก็มีหลายศาสตร์ด้วย
อืมอย่างเรียนไพ่ยิปซีผมต้องไปเรียนมานะแต่ไพ่อื่นเนี่ย มันต่อเนื่องจากไพ่ยิปซีทั้งหมดถ้าไม่ได้ฐานไพ่ยิปซีมันจะไม่ได้ไพ่อื่นต่อเลยเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
คือผมไม่ได้โกหกผมพูดตามความจริงว่าไพ่เนี่ยมันมีทั้งหลักและรองถ้าเราใช้เป็นมันก็จะเป็นกลายเป็นอาชีพอืม
คือจริงๆอะแนะนำควรเรียนไพ่ยิปซีเป็นพื้นฐานก่อนอันดับแรก
อืม
แต่บางคนเนี่ย ชอบไพ่เทพ
อืม
อยากได้ไพ่เทพมากกว่า
อืม
ไพ่ยิปซีเพื่อคุณข้ามขั้นไป
อืม อืม
คือจริงๆอะถ้าเรียนไพ่ยิปซีได้ก่อนน่ะ แล้
จะได้วิชาการก่อน
วแตกฉานนะเป็นอันดับแรกอ่ะคุณจะไปศึกษาต่อเองแบบอ่านเอาเองแบบไพ่ออราเคิลอย่างเงี้ย
อืม
ไพ่ผมอะไรอย่างเงี้ยไพ่เทพอะไรเงี้ย เยอะแยะค่ะ
อืมอืม
ไปอ่านเอาเองได้หมดเลยถ้าเกิดเรียนไพ่ยิปซีสำเร็จนะ
อย่างไพ่มหาภารตะอย่างเงี้ยนะไพ่พระมหาภารตะหรือเรียกว่าไพ่มหาเทพนะ
เออ
มันเป็นอืม
มันมีพื้นฐานจากไพ่ยิปซีจริงอันนี้อ้วนอธิบายได้ก็คือว่าส่วนใหญ่คนที่เรียนไพ่มหาภารตะเนี่ย
อืม
เขาจะต้องใช้พื้นฐานจากไพ่ยิปซีคืออะไรดูหน้าไพ่ก่อนว่าไพ่เขียนว่าอะไรแล้วมันแปลว่าอะไรแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร แล้วถ้าเป็นไพ่ยิปซีคุณต้องไปเรียนไพ่ไอ้นี่เทพกรีกใช่ไหม ส่วนไพ่มหาภารตะคุณก็ต้องไปดูนี่หนังอินเดียซีรีส์อินเดียที่เขาแบบ
มหาภารตะยุทธ
ใช่ก็ต้องไปดูอย่างนั้นนะคะ
อืม
ไปดูอย่างนั้นแล้วพลิกแพลงมาจากไพ่ยิปซีอีกทีหนึ่งนึกออกไหม
มา
ไม่ใช่ว่าอะไรนะอันนี้คือเป็นการพลิกแพลงศาสตร์ จากไพ่อีกประเภทหนึ่งแตกฉานไปแล้ว
อืม
แล้วก็จะมาได้ไพ่อีกไพ่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นพื้นฐานค่ะไพ่ยิปซีเนี่ย อาจารย์เขาสามารถเรียนไพ่อย่างอื่นได้ โดยที่ว่าแค่อ่านก็เอามาทำนายได้เลยใช่ไหมคะ
คือถ้าโดยจริงอ่ะ ไพ่ยิปซีเป็นฐานถ้าเราได้ไพ่ยิปซีเสร็จแล้วเราสามารถแปลงไพ่ยิปซีมาเป็นอย่างอื่นได้แต่ถ้าจะเรียนไพ่อีกแบบหนึ่งก็คือออราเคิลออราเคิลนี่ก็เป็นไพ่
กำลังจะพูดถึง
ภาพพยากรณ์ที่อาจารย์โอเคยสอนมาก่อน
เป็นไพ่ภาพพยากรณ์อาจารย์โอ้เคยสอนที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ สอนอาจารย์ท็อปนะเป็นศิษย์คนที่เท่าไหร่นะ
อืม รุ่นสอง
เออนั่นแหละแล้วก็ พลิกแพลงมาจากไพ่ยิปซีอีกแล้วก็คือว่าสมมุตินะไพ่ยิปซีเนี่ยเราหยิบมาใบหนึ่ง แล้วเราอ่านตามหลักของไพ่ยิปซีมันจะต้องดูสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ
อืมอืม
อย่างเช่นเขาบอกว่าปีกคืออะไรปีกคือการเดินทาง นะ แล้ว อะไรอีกอะ เหรียญคืออะไรเหรียญคือเงิน ไม้เท้าคืองานหรือการเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือแล้ว
อืม
อย่างเช่นสมมุติเราได้ไพ่ อะไรขึ้นมาดีอะ ยกตัวอย่างซินะหยิบมาใบหนึ่งอะ นึกไม่ออก
เมตตามหานิยม
ขอใบหนึ่งอย่างไพ่ Hermit อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตามตำราแล้วเนี่ย
อืม
เขาคือความโดดเดี่ยวใช่ไหม
อืม
แต่สมมุติว่า นะคะ อันนี้คือตะเกียงเนี่ยหมายถึงประทีปส่องปัญญาส่องปัญญาให้หมายความว่าผู้ใหญ่คนนี้เขาสอนเรา เขาช่วยเหลือเรา
อืม
เขาช่วยแนะนำชี้นำสิ่งที่เป็นปัญญาแก่เรา แต่ถ้าถามเราถามไปอย่างไพ่ออราเคิลอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่า เนี่ย ลักษณะแฟนของเขาเนี่ย จะเป็นยังไง เนื้อคู่เขาเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม อืม
ก็บอกได้เลยว่าอ๋อ เป็นคนอายุมากแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ตามไพ่ยิปซีก็บอกอายุมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างข้ออื่นนะ สมมุติจะไปซื้ออะไรให้เป็นของขวัญเขาดี แล้วเนี่ยค่ะเขาเห็นเขาถืออะไรบ้าง
อืม
เขาถือไม้เท้า เขาถือตะเกียงเห็นไหม
ถือไม่
ก็สองอย่างเนี่ยแหละจะซื้ออะไรก็ได้สองอย่างไม้เท้าหรือตะเกียงเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญเขา
ถือไม้เท้าไฟฉาย นะ ไม้เท้าไฟฉายในตัว นะก็จะช่วยก็ได้เยอะ
จะทำให้ถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้อ่านแบบออราเคิลคือซื้อของขวัญอะไรจะให้ถูกใจเขา อันนี้คือไม้เท้ากับตะเกียงซื้อถูกใจแน่นอนอีกอย่างหนึ่งเขาเห็นเขาใส่ผ้าไหม
อืม
ซื้อผ้าก็ได้นะคะผ้าคลุมแบบเนี้ยผ้าคลุมตัวโคร่งๆอย่างเงี้ยเขาใส่แบบเนี้ยสไตล์เนี้ยเขาชอบอะไรเงี้ยอันนี้คืออ่านแบบออราเคิลนี้เป็นความรู้แบบเทคนิค
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
พอถึงได้บอกว่าร่างทรงเนี่ยควรจะมีวิชาการติดตัวไว้วิชาการในเนี้ย มีไว้ไม่เสียหลายหรอกถ้าคุณหลงในอำนาจของเทพมากจนเกินไปอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะไม่มีวิชาการพอไม่มีวิชาการแล้วคุณจะอยู่ลำบากผมถึงได้พยายามห้ามนะ นะ
บางทีก็มีคนสองจิตสองใจนะ ว่าอ่ะฉันชอบไพ่เทพ แต่ลองมาถามซิไพ่ยิปซีเนี่ยถ้าคอร์สเรียนแล้วจะเรียนยังไงอะไรยังไงเราก็บอกไป
อืม อืม
เขาก็บอกใจจริงเขาชอบไพ่เทพมากกว่า แต่ถ้าเกิดเขาพร้อมเขาจะมาหาความรู้เพิ่มเติมนะเหมือนไพ่ยิปซีเราเป็นตัวสำรองแล้วเขาก็จะต้องแบบเอาไพ่เทพไว้ก่อนเงี้ยเราก็เลยบอกว่า เอาแบบที่ชอบดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับว่าให้คุณต้องมาเรียนไพ่ยิปซีนะใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าคุณชอบอะไรคุณก็ไปเรียนแบบนั้นดีกว่าอาจารย์ก็ว่าดีกว่าฝืนใจมาเรียนไพ่ยิปซีแล้วก็ ในเมื่อคุณถามมาอาจารย์ก็ต้องตอบไปตามหน้าที่ว่าคอร์สเรียนของอาจารย์มันมีอะไรยังไงนะคะ ในเมื่อคุณแบบเหมือนกล้าๆเกรงๆกลัวๆอะไรของคุณเนี่ย
อืม
นะก็ไปคิดก่อน แต่ถ้าชอบไพ่เทพจริงๆก็ศึกษาไพ่เทพไปก็ไม่ต้องมาสนใจไพ่ยิปซีก็ได้
คือคนเราอ่ะทำอะไรอ่ะ ให้แน่ใจว่าต้องทำ ถ้าไม่แน่ใจทำนะ มันจะเหมือนเริ่มใหม่ตลอดพอเริ่มใหม่ตลอดเนี่ยเราหาตัวเองไม่เจอผมอ่ะ ทำอ่ะผมทำด้วยความเชื่อหนึ่งว่าเชื่อว่าเราเนี่ย เป็นผู้ที่ศึกษาตรงนั้นมาจนแตกฉานแล้ว และเราได้ฝึกฝนตรงนั้นมาเต็มที่แล้ว
อาจารย์ท็อปคิดว่า ในเรื่องของไพ่ยิปซีแล้วอาจารย์โอเป็นยังไงบ้างคะ
มีพลังพิเศษชั้นสูง
เอาดี
สามารถอธิบายเทพที่อยู่ข้างในไพ่ได้ คนนะส่วนใหญ่คือดูไพ่ยิปซีดูได้เข้าใจความหมายไพ่แต่ว่าไม่รู้ว่าเทพข้างในนั้นนะคืออะไร นั่นแหละคือตัวสำคัญที่สุดเพราะเทพเนี่ยคือภาคผนวกทำให้ไพ่นั้นดำเนินเรื่องราวต่อไป
ๆในไพ่ยิปซีก็มีเทพ
ซุส
อ้าวก็แต่ว่าคุณก็ไปชอบไพ่เทพไงคุณก็ไปเอาดิ
เฮรา
ก็ไม่ต้องมาสนใจเทพในไพ่ยิปซีหรอก
ซีอุส
อันนี้งอนนะเนี่ยงอนนะเนี่ยฮะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เออมาถามไพ่ยิปซีแล้วบอกอยากเรียนไพ่เทพอะ
ไหนกี่นาทีแล้วไหนกี่นาทีแล้วดูได้กี่นาทีแล้วอย่าไปสนใจเลยนะคนเราอ่ะไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ไม่รอดถ้าเกิดเขาต้องการให้คนยอมรับนับถือเขาก็ต้องฝึกฝนตัวเองจนเก่ง
งอนนะเนี่ย
จนมีความสามารถพอที่จะพัฒนาตัวเองได้
อ่า 13 นาทีเอง
ผมบอก
อาจารย์โอ้จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนทั้งวงการ ร่างทรงเนี่ยเขาเป็นไพ่ยิปซีกันหมดเลยอะ แล้วคุณโดดมาไพ่เทพคนเดียวเนี่ยคุณไม่มีไพ่ไม่มีความรู้ไพ่ยิปซีเลยอะ แล้วทุกคนน่ะที่คุณไปเจอเขาตามงานอะไรเงี้ยเขาเป็นไพ่ยิปซีกันหมดเลยน่ะวันหนึ่งคุณจะรู้สึกค่ะ
มันจะรู้สึกโดดเดี่ยว
อืม
เดียวดาย
คือถ้าเกิดคุณชอบนะแล้วแบบ อยากเข้าไปในหมู่ร่างทรงอยากเข้าไปมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช อืม
ติดต่อครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16
ค่ะสรุปแล้วนะคะร่างทรงจำเป็นต้องเรียนรู้นะคะ ถ้าไม่มีหลักวิชาไม่มีความรู้เนี่ยก็เหมือนงูไม่มีพิษ ไม่มีวิชาก็เหมือนไม่มีทรัพย์อยู่นับแสน
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
มีอาจารย์ไว้ให้สอนก็ดีแล้ว เจอครูดีแล้วไม่เรียนน่าเสียดายค่ะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อยากให้คนมาเรียนกับอาจารย์ท็อปเยอะๆค่ะเพราะอาจารย์ท็อปเป็นครูที่ดีนะคะแล้วก็ ไม่ควรจะพลาดในการที่จะมาศึกษา หาวิชาความรู้กับเรานะคะทั้งอาจารย์ท็อปด้วยนะ
คือเปิดดูคลิปเราเนี่ยถ้าคุณอธิษฐานจิตเป็นศิษย์เราก็กลายเป็นศิษย์นะครับนะเปิดดูคลิปเราเนี่ย
คือแค่ว่าง่ายๆเราไม่ใช่คนที่เข้าถึงยากคุณอยากจะแบบเฮ้ย อาจารย์สองคนเนี้ยเขาพูดมีเหตุผล
อืม
แล้วอยากมาคุยส่วนตัวมีค่ะใต้คลิปอ่ะของ YouTube อ่ะมันจะช่องทางการติดต่อตลอดอ่ะมีทั้ง Facebook LINE นะคะติดต่อมาได้อยากจะพูดคุยกันอยากจะมาเรียนอยากจะมาดูดวงอยากจะมาปรึกษาเรื่องดวง
คือป้ายเรามีมาตั้งนานแล้วชูมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะ
แค่อยากจะคุยกันเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยเอาเวลาว่างๆที่อาจารย์ไม่ได้นอนหลับอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะเอาละครับนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เออ เออ สวัสดี